ตอนนี้เราก็มาถึงวัดกษัตราธิราชนะครับ นี่เราก็จะเดินเข้ามาไหว้พระ ด้านในนะครับ
ท่าน้ำรอก่อนก็ได้ไปท่าน้ำรอก่อน ไปท่าน้ำรอเพื่อนก่อน
เดี๋ยวเราจะเดินไป ที่ท่าน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาไหว้พระกัน ไปให้อาหารปลาตะเพียนทอง ที่ท่าน้ำ นี่เป็นวัดแรกนะครับที่เรา มาแวะไหว้พระ วัด กษัตราธิราช
ก็วิ่งยอม
เรามาถึงก็ 11 โมง วันนี้แดดร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ท่าน้ำ ไปให้อาหารปลากันก่อนนะครับ แดดค่อนข้างที่จะร้อนมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณ ในตัววัดนะครับ ก็จะมีทำบุญ ให้อาหารปลานะครับ 3 ถุง 20 อาหารปลาก็จะเป็นอาหารเม็ดนะครับ นี่นะครับอาหารปลา
3 ถุง20เอา10ถุง
นี่นะครับก็เอาใส่ตู้ ทำบุญอาหารปลานะครับ ไปเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันเลยนะครับ นี่เราก็มาถึงท่าน้ำแล้วนะครับ ไปดิ เดี๋ยวเราจะลงโป๊ะนะครับ ก็จะมีเขียนไว้ว่า ห้ามลงโป๊ะเกิน10 คน เขาเรียกปลาตะเพียนทอง นี่นะครับปลามากันเป็นฝูงเลยนะครับ ปลาเยอะมากเลย นี่เอามาให้ด้านนี้ดิ ผิงมาด้านนี้ผิง
อันนี้
มาดูเดี๋ยว
โอ้
เยอะ นี่นะครับปลาตะเพียนนะครับเยอะมากเลย ปลาตะเพียนทองนะครับ ให้ออกไป ไกลๆหน่อยดิ นี่นะครับเรามาทำบุญให้อาหารปลากันนะครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว ปลาธรรมชาติครับ
แต่ปลาไม่รู้นะว่ามัน
เยอะมาก ฝั่งนู้นก็จะเป็นเจดีย์ เก่านะครับ สีสวยงามมาก ด้านนี้ก็จะเป็น สะพานข้ามแม่น้ำนะครับ ซึ่งเลยไปนู้นทางนู้นนะครับก็จะเป็น วัดชัยวัฒนารามนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ้าว 1 2 3
โอ้ยลาตา
ไปหลังจาก เราให้อาหารปลาเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปไหว้พระกันต่อ
ไปตัดต้นไม้
เดี๋ยวเราก็จะเดินไป ไหว้พระนะครับ หลังจากที่เราให้อาหารปลาเสร็จแล้ว นั่นก็จะเป็น ตัวโบสถ์นะครับ ของวัดกษัตราธิราชนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มาเดี๋ยวเราไปดู ไปไหว้พระกันต่อเลยนะครับ นี่เราก็เข้ามา เพื่อจะมาไหว้พระในโบสถ์แล้วนะครับ นี่ครับได้ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาไหว้พระกัน จุดธูปจุดเทียนนะครับ
เหรอ
ม.5 เลยปีนี้เป็นม.6
ไปได้ม.4 ไอ้เนตร
เด็กจริงๆนะ
อ๋อเหรอ
เด็กจำนวนนี้แหละเขาลงวิ่งอยู่โรงเรียนเดียว
ตอนนี้ยังเป็นเด็กอนุบาล
มันโรงเรียนวัดไงสีน้ำตาล วัดเทพ
อะไรผิงอะไรนะ
เทพศิรินไง
เด็กเทพเหรอ
มันกางเกงสีน้ำตาลอยู่โรงเรียนเดียวไง
ฮะ ผิงเรียนเด็กเทพเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
คิดว่าผิงเป็นเด็กเทพ
เฮ้ยประเทศลีลาเราไม่อยาก
ผิงไม่ธรรมดานี่ผิงเด็กเทพเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เด็กปีที่3
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปไหว้พระในโบสถ์นะครับ
คนโบราณเชื่อครับการได้บูชาได้กราบพระพุทธนาคนะครับทำให้เราชนะอุปสรรคทั้งปวงได้และก็เป็นการ ศาสดานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวอยุธยาและวัดกษัตราธิราช ไหว้พระเสร็จแล้วกลับออกไปนะครับขวามือจะมีเต็นท์น้ำสมุนไพรนะครับท่านเจ้าคุณคำน้อยก็ดูการเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญครับ
เป็นว่านั่งเขาเองนะฮะเวลาที่ไหว้พระเสร็จ เดินลงประตู เดินลงประตูเรายกมือไปกษัตริย์ และไปกราบพระศรีอริยเมตไตรสมพุทธกษัตริย์อยู่ด้านนอกของ ผนังด้านนอกของพระอุโบสถที่ใหญ่ครับแต่ประวัติวัดจะเริ่มจากองค์นี้500 กว่าปีนะ เสร็จแล้วก็ไปกราบหลวงพ่อขาวใช่ไหมฮะ แล้วก็ไปกราบพระปางลีลาของสุโขทัย800 ปี แล้วก็ไปกราบพระคันธราช พระคันธราช เป็นมาในสมัยยาตอนต้นนำมาจากศรีลังกานะครับก็500-600 ปี แต่ที่สำคัญนะฮะก็คือ หินที่เอามาแกะเป็นพระคันธราช นัก อะไรฮะนักประวัติศาสตร์นะไปเช็คว่าเฉพาะตัวหินนะฮะมีอายุ 1,500 ปี ในอายุในเมืองไทยจะมีพระปางเนี่ยที่ว่านั่งแล้วมือวางบนเท้ามีห้าองค์สี่องค์เป็นหยกขาว องค์เล็ก มีองค์เดียวที่เป็นหยกเขียวและองค์ใหญ่งั้นในทางคนพุทธก็ว่าองค์นี้พี่ใหญ่ นี่ก็ไปนั่งกับพี่ใหญ่ เหมือนกับหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง ก็พี่ใหญ่อยู่อยุธยา ครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับอนุโมทนา
หยิบดิเลข ต้นไม้ใหญ่นะครับ น่าจะเป็นต้นยางนา ต้นนี้ก็น่าจะอายุ เป็น100 ปีนะครับ น่าจะต้นยางนา โอ้ยนี่น่าจะเป็น100 ปี
9 เมตรคือ100 ปีถ้วน
ป่ะเดี๋ยวเราก็จะไป ไหว้พระวัดอื่นต่อนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับว่าจะไปวัดไหนกัน นี่ก็จะมีจุดทำบุญต่างๆนะครับ น้ำมันเติมเกลียง สร้างหนังสือพระไตรปิฎกนะครับ ทำสังฆทาน โอเคนะครับ ก็จบทริป วัดกษัตราธิราชนะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำดื่มฟรีนะครับ
หนูกินอะไร
มีหลายน้ำให้ทานมากเลย มีโอเลี้ยง มีชาไทย มะตูม
เอาเลี้ยงครับ
เก๊กฮวย กระเจี๊ยบ
เอาอะไรลูก
มีหลายอย่าง
นี่เจ๊กฮวยป้าทำให้แล้ว
โอ้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ